สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงนะคะ หญิงอยู่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ ในเครือบริษัทออโต้แกลเลอรี่นะคะ วันนี้ค่ะ รถรุ่นที่หญิงจะนำมารีวิวให้ชมกันนะคะ รุ่นนี้จะเป็น Ford Ranger นะคะ จะเป็น สี่ ประตูยกสูงนะคะ จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ตัวนี้ราคาจำหน่ายอยู่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์จะเป็น สองพันสองร้อย ขับ สอง นะคะ ตัวนี้ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ รถจะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ เดี๋ยวหญิงพาไปชมกันค่ะว่าคันนี้หญิงมีแต่งอะไรบ้างนะคะ ก็มาชมกันเลยค่ะ ไล่กันด้วยตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้หญิงเปลี่ยนกระจังหน้าให้ลูกค้านะคะ เป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะคะ แล้วก็จะมีม้ามัสแตงด้วยนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นม้าสีดำเลยนะคะ วันนี้เราก็จะแต่งโทนดำทั้งหมดเลยนะคะ พร้อมกับจะมีไฟ แอล อี ดี นะคะ สาม จุด ตัวไฟจะเป็นสีขาวนะคะ เวลาเปิด แล้วก็ตรงไฟหน้าหญิงก็จะครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้ ดวงไฟของเรานะคะ ดูสวยเท่ มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกับตัวไฟตัดหมอกค่ะ รุ่นนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมานะคะ หญิงเพิ่มเติมให้เป็นไฟตัดหมอกหน้านะคะ ตัวนี้ก็ให้ลูกค้าสามารถเปิดเวลาฝนตกหนักหรือว่าหมอกลงจัดได้เลยนะคะ ช่วยทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีขึ้นนะคะ ลดการเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ มาชมที่ไฮไลท์ของเราค่ะอยู่ที่ล้อแม็กนะคะ รุ่นนี้จากเดิมจากโรงงานนะคะ มาที่ สิบหก นิ้วนะคะ ตัวนี้หญิงเปลี่ยนล้อให้ลูกค้าใหม่นะคะ เป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วไปเลยนะคะ จัดเต็มเลยนะคะ ตัวยางเนี่ยใช้เป็น Monster นะคะ เอ ที หนึ่ง นะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ หญิงเลี้ยวดูแล้วนะคะ ไม่ติดนะคะ จับคู่มากับล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายยอดฮิตเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายมาเวลนะคะ สีดำล้วนนะคะ แบบนี้เลย อย่างที่บอกว่าวันนี้จะแต่งแบบโทนดำทั้งหมดเลยนะคะ ด้านข้างของรุ่นตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ตัวด้านข้างแก้มข้างสีดำนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มข้างนะคะสำหรับรุ่นนี้ กระจกมองข้างขนาดใหญ่สีดำค่ะ แล้วก็มือจับก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ หญิงเพิ่มเติมเป็นตัวเบ้ากันรอยนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้ด้วยนะคะ ก็ช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดประตูรถนะคะ แล้วก็ฟิล์มเนี่ยติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนด้านหน้าจะเป็น หกสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีตัวกันสาดนะคะ สี่ ชิ้นแบบนี้ให้เลยนะคะ เป็นของตรงรุ่น Ranger เลยนะคะ แล้วก็รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ยมีบันไดข้างมาแล้วนะคะ จากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ บันไดข้างก็สีดำเป็นแบบชิ้นใหญ่นะคะ ก็รองรับน้ำหนักได้ดีแล้วก็ไม่ลื่นด้วยนะคะ ส่วนด้านท้ายรถนะคะ ในตัวกระบะเนี่ยหญิงก็จะใส่เป็น liner นะคะของ Ford แท้เลยนะคะ ก็เวลาเราขนของนะคะ รถของเราจะได้ไม่เป็นรอยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายรถนะคะ เพิ่มเติมเป็นครอบ ตัวนี้จะเป็นครอบไฟท้ายนะคะ สีดำด้านให้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นเบ้ากันรอยตรงจะเป็นรุ่นทรงปลายดาบนะคะ เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ แล้วก็รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ กันชนท้ายจะไม่มีมาจากโรงงานนะคะ หญิงเพิ่มเติมเป็นกันชนท้ายสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงเดียวกับ เอ็กซ์ แอล ที เลยนะคะ สีดำก็เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ แต่หญิงพาไปดูด้านในสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ภายในต้องบอกก่อนเลยว่าจากเดิมอ่ะจากโรงงานนะมาจะเป็นเบาะผ้านะคะ เดี๋ยวหญิงให้ดูว่าทำการเปลี่ยนเบาะหนังให้ลูกค้าด้วยนะคะ เบาะหนังเลือกเป็นสีดำนะคะ เดินได้สีเทาแบบนี้นะคะ สวยรวดเรียบหรูดูดีนะคะ ก็งานเกรดหนังเนี่ยหนังเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ตัวนี้ก็ดูแลรักษาง่ายค่ะ แล้วก็อายุการใช้งานนานเลยนะคะ พวงมาลัยของรุ่นนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วย แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยระบบความปลอดภัยของเขานะคะ มีแอร์แบ็กคู่ มี เอ บี เอส และ อี บี ดี นะคะ เรียกว่าระบบความปลอดภัยครบนะคะ ชุดแต่งก็คือแต่งให้อย่างเท่เลยนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถไว้ใช้งานนะคะ ก็ Ford Ranger สี่ ประตูนะคะ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดหญิงได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์หญิงนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ค่ะ หก เจ็ด เก้า ห้า เก้า หก เก้า นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยใช้เงินออกรถไม่เยอะเลยนะคะ สนใจโทรหาหญิงได้ ก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกันง่ายๆค่ะ หญิงมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นเอกสารให้ถึงบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหญิงก็จะนำรถคันนี้นะคะ ไปส่งมอบให้ถึงบ้านเช่นเดียวกันนะคะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ